ก็สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565 ทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผมก็วันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับผมวันที่ 22 เดือน กันยายน 2566 นะครับผม ก็มาเจอกันครั้งคลิปแรกนะครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกของรัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่ 1 เดือน 10 นะครับเดือนตุลาคม 2566 นะครับผม เป็นชุดเต็มนะครับผมเป็นชุดเต็มนะครับวันนี้ ก่อนที่จะเข้าไปดูแนวทางตัวเลขกันนะครับก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ขอบคุณครับ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้นะครับผมก็ ไปเบิ่ง สรุปกันนะครับสรุปงวดที่ผ่านมานะครับผมสรุปงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดเต็มงวดที่ผ่านมานะครับคือวันที่16งวดประจำวันที่16เดือน9นะครับปี66นะครับผมก็เลขที่ออกนะครับผมก็320812ข้างล่าง46นะครับ3ตัวบนก็812นะครับก็แล้วก็ข้างล่างก็46นะครับผม ก็จับคู่ไห่กับรุดนะครับผมจับคู่ไห่รุดนะครับ บ่นึกว่าฝันว่าสิเลขสิออก มันแม่นะครับ เต็มนะครับมันแม่นะครับผม แต่ว่าเลขในตารางนะครับเลขในตารางแอดก็ให้อยู่ มี812นะครับผม6397นะครับ3ตัวเต็มๆนะครับผม3ตัวเต็มๆนะครับในตาราง ก็3ตัวเต็มๆนะครับผมแต่จับคู่ให้บ่ถือนะครับตัดคู่บ่ถือนะครับผม ส่วนเลขตัววิ่งรูดนะครับวิ่งรูดกับเขาที่วิ่ง2กับ3นะครับ วิ่ง2กับ3ชุดเต็มนะครับผมก็ เข้าที่2นะครับเข้าที่2เป็นหลักหน่วยนะครับผมแต่จับคู่ให้บ่เขาพี่น้องเอ้ยแต่เสียดายครับ ตัดเป็นคู่ นะครับ81กับ82ใช่ครับ ตัว12มาเอานะครับบ่นึกว่าสิมาวันแม่นะครับก็เลย บ่ได้จับนะครับผมก็เลยหลุดไปนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องขออภัยนะครับขอโทษขออภัย FC หลายนะครับผมก็ บ่เป็นอย่างนะครับตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดนะครับผมตัวเลขก็มีเขาไม่หลุดก็ บ่ว่ากันนะครับผมก็มาตามงวดนี้ต่อนะครับ มาตามงวดนี้ต่อไปนะครับผม FC เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมนะครับเปิด กดติดตามไว้นะครับถึงไม่ได้พลาดนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถึงได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ที่แอด อัปโหลดลงในช่องนะครับผมก็จะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมก็กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สำหรับรัฐบาลชุดเต็มงวด ประจำวันที่1นะครับประจำวันที่1เดือน10ปี66นะครับผม ก็มีงวดเลขตารางนะครับแอดจะให้ไว้7หลักนะครับผม แอดจะให้ไว้7หลักนะครับ ก็มี7มี2 9 3 6 0 5นะครับ ตัวคิดว่าน่าจะมาก็ ลงดอกจันไว้นะครับผมกาดอกจันไว้นะครับผมก็มี7มี2 9 3 5นะครับผมนี่ครับ เลขที่คิดว่าน่าจะ มานะครับผม แต่ว่ามักแอดจับคู่ให้นะครับจับกันเองได้ในตารางเลยนะครับผมจับกันเองได้ในตารางนะครับ ไม่น่าพลาดนะครับผมไม่น่าพลาดนะครับในตาราง บ่พลาดอยู่แล้วครับบ่พลาดอยู่แล้วก็เข้าอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่าง บ่แน่ใจนะครับ เอามาเบิ่งกันต่อครับผมจับคู่นะครับจับคู่ จับคู่ จับคู่ มี29นะครับ29 20 09นะครับ93 53 63 73 05 25 76 56แล้วก็57นะครับผม ก็มี12หางนะครับ12หางหมุนเคยนะครับผมก็ ตัวที่คิดว่า น่าจะ เข้านะครับก็มี2029นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ ครับสำหรับแนวทาง ของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ12คู่นะครับ หรือไปมาที่แอดจับคู่ให้นะครับก็จับกันเองได้นะครับในตารางนะครับผมในตารางนี้ครับจับกันเองได้นะครับผม ส่วน ตัวรูดนะครับ เด่นนะครับเด่น6 กับ 7นะครับผม เด่นบนนะครับผมเด่นบน6 กับ 7ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ให้ FC ทุกคนนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้อะไรของงวดประจำวันที่1เดือน ตุลานะครับวันที่1เดือนตุลา2566นะครับมีแนวทางมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับผมแคปหน้าจอไว้เลยครับ นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับผมถ้าบ่มักที่แอดจับคู่ให้ก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผมเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือว่าถ้าชอบสมัครก็นำไป หาหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้โชคให้หมายให้ร่ำให้รวยนะครับผม กับแนวทางที่ ลงไว้ให้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินไปด้วยกันนะครับผม สุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่าน อย่าเจ็บนะครับอย่าจนนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและตลอดไปนะครับผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับ ช่อง รัฐบาลไทยนะครับ ก็จะมีแนวทางมาเพิ่มคือแนวทางลาวพัฒนานะครับ เป็น อาทิตย์หน้านะครับจะลงแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะครับ สำหรับช่อง นี้นะครับผมจะมีแนวทางลาวเสริมมานะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ช่วงนี้ก็แนวทางลาวกำลังเข่านะครับก็เข่าดีนะครับผม หรือใคร อยากจะเข้าไปดูนะครับให้เข้าไปดูในช่องลักกี้ช้างได้นะครับลักกี้ช้างนะครับผมขอให้เบื้องในนะครับพี่น้อง ครับอย่าลืมเข้าไปหลักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ